นาซาเริ่มภารกิจทดสอบวิธีป้องกันโลกโดยการส่งยานพุ่งชนเปลี่ยนวิถีการโคจรดาวเคราะห์น้อย จรวดฟอลคอน เก้า ของบริษัท SpaceX ที่ติดตั้งกับยานอวกาศ ดาร์ท ถูกส่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อตอนดึกวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ตรงกับตอนบ่ายวันพุธและเวลาเมืองไทย ทั้งนี้ ดาร์ท มีภารกิจที่ต้องเดินทางไปในอวกาศราว สิบเอ็ด เดือน เพื่อพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่งให้เปลี่ยนวิถีวงโคจร นาซาส่งยานอวกาศขึ้นจากแคลิฟอร์เนียในตอนดึกวันอังคาร เป็นการเริ่มต้นภารกิจในการพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยที่เปลี่ยนวิถีวงโคจร ถือเป็นการทดสอบครั้งแรกของมนุษยชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้หินอวกาศก้อนใหญ่ยักษ์พุ่งชนโลกในอนาคต ถึงแม้อาจจะฟังดูเหมือนนวนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ภารกิจดาร์ชหรือการทดสอบการเปลี่ยนแนววงโคจรของดาวเคราะห์น้อยคู่ คือการทดสอบกันจริงๆ ว่าแนวความคิดในครั้งนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ โดยยานอวกาศดาร์ทซึ่งติดตั้งอยู่บนจรวดฟอลคอน เก้า ของบริษัท SpaceX ถูกส่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีตามเวลามาตรฐานแปซิฟิก ตรงกับ สิบสามนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีวันพุธตามเวลาประเทศไทย จากฐานกองกำลังอวกาศสหรัฐแวนเดสเบิร์ก ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากเมืองลอสแอนเจลิสในแคลิฟอร์เนียราว สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เป้าหมายของภารกิจนี้ได้แก่ การเปลี่ยนวิถีวงโคจรของดวงจันทร์ดิมอร์ฟอสที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร และโคจรอยู่รอบดาวเคราะห์น้อยดีดิมอส มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบสอง เมตร และทั้งดิมอร์ฟอสและดีดิมอสต่างก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ การพุ่งชนจะเกิดขึ้นในปลายเดือนกันยายน เมื่อระบบดาวคู่ระบบนี้อยู่ห่างจากโลก สิบเอ็ด ล้านกิโลเมตร ซึ่งถือเป็นจุดเกือบใกล้โลกที่สุดในวงโคจรของมัน โทมัส ซูเปอร์เคน หัวหน้าวิจัยขององค์การบริหารการบินอวกาศแห่งชาติหรือนาซา กล่าวถึงโครงการนี้ว่าใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ สิ่งที่นาซาพยายามเรียนรู้คือวิธีการกำจัดภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ถึงแม้ดาวเคราะห์น้อยคู่นี้ไม่ได้มีภัยคุกคามอะไรจริงๆต่อโลก รวมทั้งมีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์น้อยซิกซูเลฟที่เคยพุ่งชนโลกเมื่อ หกสิบหก ล้านปีที่แล้ว และสันนิษฐานกันว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ แต่มันก็ยังคงถูกจัดอยู่ในประเภทวัตถุใกล้โลก ที่ใกล้ๆโลกระยะ สี่สิบแปด ล้านกิโลเมตร ทั้งนี้สิ่งที่สำนักงานความร่วมมือเพื่อป้องกันดาวเคราะห์ของ นาซา สนใจมากที่สุดก็คือ พวกดาวเคราะห์ใกล้โลกซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร และมีแนวโน้มหากพุ่งชนโลกอาจจะก่อเกิดความเสียหายให้แก่เมืองทั้งเมืองหรือภูมิภาค เป็นระดับความเสียหายซึ่งมากกว่าพลังงานจากระเบิดนิวเคลียร์ทั่วไปหลายเท่า ขณะนี้เท่าที่เรารับรู้กันว่ามีดาวเคราะห์น้อยอยู่ใกล้โลก และมีเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรขึ้นไป มีจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่น ดวง แต่ไม่มีดวงใดที่มีโอกาสสูงที่จะพุ่งชนโลกในช่วงเวลา หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า กระนั้นนักวิจัยคิดว่ายังมีวัตถุอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นในห้วงอวกาศที่รอการค้นพบ ที่ผ่านมาถึงแม้นักวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์สามารถสร้างแรงกระแทกขนาดย่อมในห้องปฏิบัติการ และใช้ผลลัพธ์นั้นสร้างแบบจำลองที่ซับซ้อนเพื่อเสนอวิธีการเปลี่ยนเส้นทางดาวเคราะห์น้อยได้ แต่แบบจำลองย่อมเทียบไม่ได้กับการทดสอบในโลกจริง นักวิจัยระบุว่าระบบดาวคู่ดีดิมอสและดิมอร์ฟอสเป็นห้องปฏิบัติการธรรมชาติที่เหมาะสม เพราะสามารถใช้กล้องโทรทัศน์จากบนโลกตรวจวัดการเปลี่ยนแปลงความสว่างของดีดิมอสและดิมอร์ฟอส รวมทั้งจับเวลาที่ดิมอร์ฟอสโคจรดีดิมอสได้ เนื่องจากสามารถรับรู้ระยะเวลาโคจรปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงความสว่างจึงทำให้รับรู้ผลกระทบแรงกระแทกซึ่งกำหนดเวลาให้เกิดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคมปีหน้าได้ นอกจากนั้นการที่ดาวเคราะห์น้อยคู่นี้ไม่ได้อยู่บนเส้นทางที่มาชนโลก จึงถือว่าปลอดภัยในการศึกษาทดลอง ยานดาร์ชมีขนาดพอๆกับตู้เย็นขนาดใหญ่ พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเท่ารถลีมูซีนติดตั้งอยู่แต่ละด้าน จะพุ่งชนดิมอร์ฟอสด้วยความเร็วประมาณ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนั้น ยานดาร์ตยังมีอุปกรณ์ซับซ้อนสำหรับการนำทางและถ่ายภาพ เช่น ดาวเทียมทรงลูกบาศก์สำหรับการถ่ายภาพดาวเคราะห์น้อย ไลอิตาเลียน คิวเซส ของสำนักอวกาศอิตาลี เพื่อเฝ้าดูการพุ่งชนและผลกระทบหลังจากนั้น สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรดีๆ มานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ดาวลูกเป็ดต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ